สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แป้งก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ของ Ines Cosmeceuticals นะคะ ตัวแรกก็คือ Angel White Mask Serum ค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่ ตัวที่2นะคะ จะเป็น Angel White Mask ค่ะ โดยที่ข้างกล่องนะคะ จะมีเลขที่อย.ระบุไว้อยู่แล้วชัดเจนนะคะ แป้งทราบมาว่าแบรนด์นี้เขาเป็นเวชสำอางค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะแพ้หรือ กังวลว่าจะมีพวกสารปรอทอะไรๆเลยนะคะ รับรองว่าแบรนด์นี้ปลอดภัย 100% ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยที่ Angel White Serum Angel White Serum นะคะ คือแป้งจะบอกเลยว่า Angel White Serum เนี่ยจะช่วยให้ผิวหน้าชุ่มชื้น กระจ่างใส ลดริ้วรอยต่างๆ พวกลดฝ้า ลดกระ ลดรอยสิว ด้วยเทคโนโลยี Hentowhite จากประเทศสเปนค่ะ เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงสุดที่จะช่วยปรับสภาพสีผิวให้ขาวขึ้น แล้วเรามาดูข้างในกันว่าเนื้อครีมเป็นยังไง จะเห็นได้ว่าเนื้อครีมเป็นสีขาวนะคะ มีกลิ่นค่อนข้างหอม หอมเลยแหละ ไม่ใช่ค่อนข้างอะ โดยที่ว่า แป้งจะแกะให้ดูก่อน สังเกตว่า เนื้อครีมมันซึมเร็วดีค่ะ สาวๆไม่ต้องกังวลนะคะว่ามันจะเหนียว เพราะสำหรับเซรั่มตัวนี้แป้งจะใช้ตอนเช้าและก่อนนอนหลังล้างหน้า และถ้าใครมีโทนเนอร์นะคะ แป้งก็แนะนำให้เช็ดโทนเนอร์ก่อน เช็ดโทนเนอร์ก่อน เสร็จแล้วเราก็มาใช้เซรั่มตัวนี้ทา หรือว่าถ้าใครไม่ได้ใช้โทนเนอร์อยู่แล้ว เราก็สามารถหลังล้างหน้าแล้วก็ใช้ เซรั่มตัวนี้ทาได้เลย แล้วก็ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์นะคะ ส่วนตัวแป้งเองเนี่ย แป้งก็ใช้มาได้ประมาณ3วันแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าผิวหน้าแป้งดูขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ ตัวต่อมานะคะ จะเป็น Angel White Mask ค่ะ ตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้นะคะจะบอกเลยว่าเป็นมาร์คที่แบบว่า ค่อนข้างเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ สรรพคุณของมาร์คตัวนี้เขาจะเด่นเรื่องทำให้หน้านุ่ม หน้านุ่ม <laughs> เด้ง แล้วก็ เกี่ยวกับพวกความขาวด้วย โดยที่เพราะมันจะมีเหมือนกับว่าส่วนผสมของ พิงค์ทูมาลีน ที่จะช่วยเรื่องการกระตุ้นการไหลเวียนของ โลหิตอะค่ะ ให้หน้าแบบ ขาวอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆทาแล้วไม่ใช่ว่าหน้าเราจะขาวซีดนะคะ คือมันจะแบบทำให้หน้าเราดูแบบขาวอมชมพูดูมีเลือดฝาดแบบเนี้ยค่ะ เห็นไหม หน้าใส ไม่ <laughs> ก็เพราะว่าเจอครีมดีๆอย่างงี้ก็เลยหน้าใส ก็จะช่วยให้ผิวสุขภาพดีขึ้น เดี๋ยวก็จะเปิดเนื้อครีมให้ดูนะ เราดูเลยว่าเนื้อครีมอะค่ะ เห็นเลยว่ามันจะเป็นสีชมพู หอมด้วย เราลองมาทาที่ใบหน้าเราดูกันนะคะ ทาให้เท่าใบหน้าค่ะ แต้มอย่างนี้ก็ได้ คือบางอย่างแบบบางคนนะคะ เขาไม่ชอบแบบทาครีมมาร์กหน้าหนาๆ แต่ส่วนตัวแป้งว่าแบบแป้งชอบทาหนาๆหน่อย เพราะว่าพอเรามาปุ๊บเราก็นอนเลยใช่ไหม มันจะได้แบบ มันโอเคนะ ทาแล้วนอนเลย ก็จะไม่รู้สึกอะไร ถ้าหนาหน่อยก็เหมือนว่าถ้าเกิดมันไปติดหมอนอะไรเงี้ย มันก็ยัง มีอะไรพอกๆอยู่ในหน้ามันยังซึมอยู่อะไรอย่างเงี้ย ยังความรู้สึกอย่างนั้นอยู่ แล้วก็ทา ความถี่ในการใช้มาร์คของแป้งนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2-3 ครั้งต่ออาทิตย์อะค่ะ ถ้าวันไหน เราจะมาร์กหน้าใช่ไหม เราก็หลังจากที่เรา ใช้โทนเนอร์อะ โทนเนอร์เช็ดหน้าเสร็จแล้วอะเราก็สามารถใช้มาร์คทาหน้าอย่างนี้ได้เลย เป็นรอบดวงตานะคะ อายจุง หน้าผากกว้าง คือหลังจากที่เราเช็ดโทนเนอร์เสร็จ หรือว่าถ้าเราไม่มีโทนเนอร์เช็ด เราก็แค่แบบว่าล้างหน้าเสร็จเรา มาร์กเลย ไม่ต้องไปใช้เซรั่ม แล้วก็ไม่ต้องใช้มอยเจอไรเซอร์ต่อ ก็คือมาร์ก แค่นี้จบเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับถ้าเกิดว่าสาวๆคนไหนที่แบบไปทะเลหรือไปโดนแดดเยอะๆ แป้งก็แนะนำให้ว่า เราควรจะพกมาร์กตัวนี้ทาก่อนนอนนะ เพราะเหมือนกับว่าเนื่องจากว่ามันจะช่วยลดอาการแบบ ผิวหน้ามันจะแบบ burn ใช่ไหม ลดอาการ burn ลดอาการอักเสบของผิวหน้าที่เกิดจากการตากแดดได้ เพราะฉะนั้นเราควรจะมีติดตัวนะคะ ก่อนจากกันแป้งจะอยากบอกให้สาวๆไปลองดูนะคะ ลองใช้ดู นี่ ต้องหยิบมาดูทีละอัน Angel White Serum แล้วก็ Angel White Mask นะคะ ยังไงก็อยากฝากสาวๆทุกคนนะคะ ผิวหน้าเราอ่ะเรามีหน้าเดียว ยังไงถ้าจะใช้อะไรก็ขอให้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีและปลอดภัยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น2ตัวนี้ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ในการรีวิวครั้งหน้าของแป้ง ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ติดตามชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปลองหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ บ๊ายบาย